เช็คสถานะด่วนเราไม่ทิ้งการเปลี่ยนเป็นแบบไหนได้สิทธิ์รอรับเงินโอน5,000บาทพรุ่งนี้จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจา้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ5,000บาทต่อเดือนโดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ w w w ร์ว i วเราไม่ทิงการคอเท่านั้น ล่าสุดวันที่23เมษายนผู้สึกอข่าวรายงานว่าผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันหลายคนวันนี้สถานะเปลี่ยนทั้งกรณีนำส่งข้อมูลเพิ่มเติม,ตมและขอทบทวนสิทธิ์โดยก่อนหน้านี้ผู้ที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์จะขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ซึ่งล่าสุดวันนี้สถานะได้เปลี่ยนเป็นข้อความว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน หรือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้หากขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านคือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ความหมายคือได้รับสิทธิ์รอการโอนเงินอย่างไรก็ตามในระบบรนแสงสนิทผู้นวยการสำนักง,งาน เศรษฐกิจการคลังหรือสอสอคอในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในวันศุกร์ที่24เมษายนนี้กระทรวงการคลังจะจ่ายเงินเยียวยาให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีก700,000คนคือผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ200,000รายและผู้ที่นำส่วนข้อมูลเพิ่มเติมอีก500,000รายข่าวดีมาอีกแล้วตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันคืนข้อความแบบไหนพรุ่งนี้ได้รับเงิน5,000บาทแน่ จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ5,000บาทต่อเดือนโดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.romethingkan.com เท่านั้นล่าสุดวันที่23เมษายนมีรายง,งานว่า ผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันหลายคนวันนี้สถานะเปลี่ยนทั้งกรณีนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมและขอทบทวนสิทธิ์โดยก่อนหน้านี้ผู้ที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์จะขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ซึ่งล่าสุดวันนี้สถานะได้เปลี่ยนโดยขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะ การลงทะเบียนของท่านหรือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ทั้งนี้แฟนเพจของกรุงไทยแคร์เคยปเปิดเผยความหมายสถานะการลงทะเบียนด้วยมีดังต่อไปนี้หากขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างปรับปรุปรงสถานะการลงทะเบียนของท่านคือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ความหมายคือได้รับสิทธิ์รอก,การโอนเงิน อย่างไรก็ตามในละบบรวนแสงสนิทพุ่มใวยการสำนักง,งานเศรษฐกิจการคลังหรือสสอคอในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าในวันศุกร์ที่24เมษาย,ยนนี้กระทรวงการคลังจะจ่ายเงินเยียวยาให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีก700,000คนคือผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์200,000รายและผู้ที่นำส่งข้อมูลเพิ่มเติมอีก5 0 0 0 0รายเทพไทจีรัต ใจเยาวๆยาเร็วสุดก่อนประชาชนจะฆ่าตัวตายรายวันเพิ่มเมื่อวันที่23เมษาย,ยนในเทพไทยเสนพงศ์สสนครศรีธรรมรา,าชภาพชดิปัต ได้กล่าวถึงการแก้ไขปัญหาต่างๆของรัฐบาลในช่วงเชื้อไวรัสโควิด1 9กำลังระบาดว่าน่าเสียดายที่ตนเคยเสนอแนวทางแก้ไขต่อรัฐบาลอยู่หลายครั้งแต่รัฐบาลไม่ได้นำไปใช้ก็เป็นสิทธิ์ของรัฐบาลซึ่งยังคงแก้ปัญหาในลักษณะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากและทำเรื่องยากให้ยากยิ่งขึ้นเช่น 1. เรื่องการออกจดหมายจากนายกรลฐมตรีถึงมหาเศรษฐี20คนถ้าหากนายกได้ทําจดหมายก่อนการพูดกับสังคมคงไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นรัฐบาลขอทานหรือรัฐบาลไถ่เงินเศรษฐีเพราะเนื้อหาจดหมายเป็นเพียงการขอความร่วมมือในการพัฒนาประเทศไม่มีการขอรับบริจาคเงินแต่อย่างใด 2. การคิดค่าไฟฟ้าและค่าโทรศัพท์มือถือ ช่วยลดภาระให้ประชาชนที่ทำได้ง่ายที่สุดคือใช้ใบเสร็จค่าไฟในเดือนคุมภาเป็นตัวตั้งยอดการใช้ไฟฟ้าเกินจากใบเสร็จเดือนคุมภาพันธ์รัฐบาลก็ให้ใช้ฟรีถือว่าเป็นส่วนเกินในช่วงประชาชนหยุดอยู่บ้านรัฐบาลขอรับผิดชอบให้หรือจะเลือกใช้วิธีค่าไฟฟ้ารายเดือนลด50โดยรัฐจ่ายครึ่งหนึ่ง ผู้ใช้บริการจ่ายครึ่งหนึ่งดีกว่ามาตรการที่รัฐบาลประกาศเพื่อประกาศใช้ซึ่งซับซ้อนเข้าใจยากส่วนค่าโทรศัพท์มือถือก็ช่วยเหลือทุกหมายเลขไม่ต้องลงทะเบียนกดดอกจัน170ดอกจันตามด้วยเลขป,ประชาชนกดชาร์ปแล้วโทรออกเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนมากที่สุด 3. โครงการเราไม่ทิ้งกันที่รัฐบาลเพิ่มจำนวนช่วยเหลือผู้รับผลกระทบเป็น14ล้านคนและมีแนวทางจ่ายให้กลุ่มเกษตรกรอีก9ล้านครอบครัว ถ้ารัฐบาลใช้หลักคิดที่ผมเคยเสนอคือเยียวยาทุกครัวเรือนซึ่งทั้งหมดมีอยู่20ล้านครัวเรือนจะมีจํานวน,นน้อยกว่ายอดตัวเลขที่รัฐบาลจะเยียวยาคือครัวเรือนเกษตรกร9ล้านครัวเรือนรวมกับยอดผู้ได้รับการเยียวยา14ล้านคนเป็น23ล้านคนซึ่งมากกว่าจ่ายให้ทุกครัวเรือนอีกถ้าหากรัฐบาลจะเลือกวิธีการเยียวยา ใช้ให้คนอายุ18ปีขึ้นไปที่มีเงินฝากในธนาคารยอดไม่เกิน100,000บาทก็จะใช้วงเงินใกล้เคียงกันแต่วิธีการในการทำงานง่ายกว่าและรวดเร็วกว่าการทำงานในปัจจุบันเพราะสามารถทำเสร็จได้ภายใน5-10วันซึ่งต่างจากวิธีการลงทะเบียนและขัดกรองด้วยระบบ AI จนถึงบัดนี้ยังไม่เสร็จสิ้นจากยอดคนลงทะเบียนทั้งหมด28.8ล้านคนและยังมีการยืดทบทวนสิทธิ์อีกส่วนหนึ่ง ข้อเสนอแนะและความเห็นทั้งหมดนี้แม้ว่าจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วก็ตามแต่เป็นการตั้งข้อสังเกตและแสดงความเห็นในฐานะสส,สพกร่วมรัฐบาลคนหนึ่งที่มีความปรารถนาดีและขอบพูดแทนพี่น้องประชาชนในเรื่องของปัญหาปากท้องไม่ใช่ประเด็นทางการเมืองมายัางรัฐบาลให้ได้รับรู้ข้อมูลบ้างจึงอยากให้รัฐบาลได้พิจารณาถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนด้วยการเยียวยา ต้องทำในทันท่วงทีและเร็วที่สุด เพราะคนหาเช้ากินค่าคนไม่มีไรายได้จะต้องกินต้องใช้ทุกวันหากโครงการนี้ใช้เวลานานถึงสองเดือนก็จะมีประชาชนปดตายค่าตัวตายรายวันอีกแน่เพราะประชาชนส่วนใหญ่เดือดร้อนกันทั่วนหน้ายกเว้นคนที่เป็นข้าราชการหรือพนักง,งานรัฐ,ฐวิสาหกิจที่มีเงินเดือนจากรัฐบาลเท่านั้นที่เดือดร้อนน้อยกว่าอาชีพอื่นๆนายเทพไทกล่าวรีบเช็คเลยสถานะนำส่นข้อมูลเพิ่ม พรุ่งนี้เตรียมรับเงินกันเลยจากกรณีมาตรการที่ทางรัฐออกมาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้โดยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ w w w ร์เราไม่ทิ้งกัน .com รับเงินช่วยเหลือเดือนละ5,000บาทนาน3เดือนซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนวันสุดท้ายเมื่อวันที่22เมษาย,ยนปี2 5ง3รและมีผู้ที่ผ่านเกณฑ์ตามมาตรการได้รับการโอนเงินไปแล้วกว่า 4ล้านคนซึ่งผู้ที่มีสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบมีบางไรายได้รับข้อความไม่ได้รับสิทธิให้ยื่นทบทวนสิทธิต่อไปโดยถ้าสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบสำหรับผู้ที่สถานะก่อนหน้านี้นำส่งข้อมูลและได้นำส่งข้อมูลไปแล้วตั้งแต่วันที่11เมษาย,ยนปี63ที่ผ่านมา สถานะจะเป็นอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มล่าสุดสถานะตอนนี้ได้ปรับปรุงใหม่เป็นอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบีนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ซึ่งแปลว่าจะได้รับเงินชัวให้รอรับเงินได้ในวันถัดไปและสําหรับท่านที่ไม่ได้รับสิทธ์ตอนนี้เว็บไซต์ได้เปิดให้ลงทะเบียนยื่นทบทวนสิทธิเพื่อให้ทางครังตรวจสอบใหม่อีกรอบ โดยหน้าเว็บสำหรับยื่นทบทวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่นำส่งข้อมูลเพิ่มเติมตั้งแต่วันที่11เมษายยนปี63ที่ผ่านมาวันนี้สถานะเปลี่ยนเป็นอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ให้รอรับเงินอย่างเดียวข่าวดีใครยื่นทบทวนสิทธิ์เตรียมรับเงินพรุ่งนี้ไม่ต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ เป็นอีกข่าวดีนะครับสำหรับผู้ที่ทบทวนสิทธิ์เราไม่ทิ้งกัน5,000บาทเมื่อวันที่23เมษายน63ทางเพจ f a c e b o o k อมรินนิวส์ได้โพสต์ข้อความระบุว่าเตรียมรับเงินอีก7 0 0 0 0นคนกระทรวงการคลังโอนให้พรุ่งนี้ยื่นทบทวนสิทธิ์ส่งข้อมูลเพิ่มเติม,ตมวันที่23เมษายน มีรายงานว่ากระทรวงการคลังได้เร่งพิจารณาข้อมูลที่ยื่นทบทวนสิทธิ์และผู้ที่ส่งข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมมีการเปิดเผยว่าจะมีการโอนเงินให้กับผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์อีกจำนวน200 0 0นคนซึ่งได้รับการผ่านสิทธิ์จากข้อมูลที่ส่งมาโดยไม่ต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ และอีก500,000คนในกลุ่มที่ส่งข้อมูลเพิ่มเติมรวมผู้ที่ได้รับสิทธิ์เพิ่มอีกจำนวน700,000คนซึ่งจะเริ่มโอนเงินงวดแรกนะครับในวันที่24เมษายนนี้ยื่มมยน,ยนทบทวนสิทธิ์นะครับส่งข้อมูลเพิ่มเติมผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์จำนวน200,000คนซึ่งได้รับการผ่านสิทธิ์นะครับจากข้อมูลที่ส่งมาโดยไม่ต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ ส่วนการปิดลงทะเบียนนะครับได้ปิดลงไปแล้วนะครับที่เหลือก็รอการตรวจสอบสิทธิ์นะครับและการยื่นทบทวนสิทธิ์ยังเปิดให้ลงทะเบียนอยู่นะครับเพื่อยื่นทบทวนสิทธิ์ยังไม่มีกําหนดการปิดนะครับใครไม่เห็นด้วยกับการคัดกรองก็สามารถไปลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ได้นะครับถ้าหากว่าคุณคิดว่า าการที่ AI เขาปัดคุณตกนะครับแบบไม่เป็นทรรคุณสามารถกดทบทวนสิทธิ์ได้นะครับแบบไม่มีกําหนดปิดนะครับตอนนี้ก็สามารถทําได้เรื่อยๆครับ